สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่ามาพี่น้องมื้อนี้มากับแม่บ้านคือเก่า
สบายดีวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องนี่ ลวกปลาหมึก อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
กุ้งแช่น้ำปลา
เออกุ้งแช่น้ำปลา
เออ มามาพี่น้องนี่อันนี้นวดมึงยักษ์ทุกทุกคนนวดมึกยักษ์อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาเฮ็ดง่ายๆทุกคนเด้
มันบอกบ่เป็น
เฮ็ดง่ายๆนี่
แต่ว่าอยาก
นี่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยกินแบบง่ายๆบ่ต้อง
อย่าถือสาว่าเด้อตลกตลก
ยากอิหยังมากมาย นี่ กุ้งแช่น้ำปลา เอาน้ำจิ้มราดจักหน่อยนี่อันนี้ก็เอาไว้ไว้จิ้มพี่น้อง
บ่มีหยังหลายดอกผักเพิกกะดิ
นี่ ผักก็มีแต่สลัดแล้วก็ ผักชีฝรั่งพี่น้องกับถั่วฝักยาว
มามามา
นี่ สิมีอันนี้นำ
อืม
วาซาบิทุกคน บ่าวทองสิกินวาซาบิ มามาทุกคนก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดติดตามคือเก่า มามาแซ่บๆกัน กินกับข้าวเหนียวเลยทุกคนเลย แหม มีใครเคยกินปะ บ่าวทองกินนะนี่นี่ วาซาบิ
อืมพี่น้องเอ้ยอืมอืม อืม
กินกับวาซาบิก่อนมื้อนี้ลองเบิ่งพี่น้อง
อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม นี่ วาซาบิ มามาทุกคนกำแรงแห้งหมานเนี่ย
อืม
เอากุ้งก่อน ใส่กับน้ำจิ้มวาซาบิเอาปะ
อืมไม่เอาอืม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 บอกว่า
ปลาพี่น้องนี่คำแรกแหกหมานนี่ วาซาบิ อือหือ กินกับข้าวเหนียวทุกคน ตำเองนะเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำเอ่อแจ่วมะนาว อืม
สุดยอด
บริปั้นนะนี่ตำเอา
อืม
ประกับมีแต่ผักสลัด กับผักชีฝรั่ง
กะหล่ำปีก็มี
อืม
อืม
กะหล่ำก็มีนะ
หมกแตงก็มีนี่
มามาทุกคน บดทองกินกับข้าวเหนียวเลย อืม อืม แจ่ววาซาบิ อืม ขึ้นจมูก อันนี้นวดมือยักษ์ทุกคน ลวกอ่ะ
อย่างบ่ชัด เพราะว่า พาพ่อบ้านไปซื้อกุ้ง ก็เลยมาบ่ทันก็เลยมาก็เลยลวกเอาซะปลาหมึกเอิ้นน่ะปลาหมึกค่ะ ไปซื้อกุ้งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยาก เนาะ เรื่องกุ้งแช่น้ำปลาที่แม่เพิ่นว่า เลยไปซื้อ
กุ้งแช่น้ำปลาแบบบ้านๆทุกคนนะ บ่ต้องเฮ็ดหรูหราอะไร ความกินได้ทุกคนนะ แซ่บคือกัน อืม
เสือกันนั้น กินข้าวเหนียวกับกุ้งแช่น้ำปลา เห็นไหม
อืม ลาเติบ หนวดหมึก มาได้มาได้ทุกคน อืม นี่ข้าวเหนียว
กุ้งแช่น้ำปลากินกับข้าวเหนียว มีใครกินไหม <laughs> ไม่ก็
กระเทียมก็มีพี่น้อง บ่ได้ปอก กับอ่า ว่าจะเอาไอ้ พริกมากับก็ลืม พริกขี้หนูอ่ะพริกเขียว อืม กรอบดี วาซาบิ เอาหมึกลาดเอานะ สดเอา สดวาซาบิ หลายเติบเลยคน กุ้งเนี่ยหลายเติบนะ เครื่องโล
แซ่บบ่
คักอยู่ อืม วาซาบิ อืม กับข้าวเหนียวทุกคน สุดยอด วาซาบิ ลองมาทำ อืม อืม เอาจังซี่เลยทุกคนอืม วาซาบิ
มันเผ็ดกินตรงไหน
ขึ้นสมองเลย
สุดยอด
น้ำจิ้มตำเองเนาะ <coughs> จังซี่เลย
พี่น้อง เป็นไงจ้ะ เพิ่มเผ็ด
สุดยอด
เทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงนัวว้าพี่น้องเอ้ย
โอ้อืมนี่วาซาบิมาพี่น้องเลย
พี่น้อย
อืม
น้ำตากระเซียวกันหมู่บ้านก็ว่ายังอร่อยอืมอืมแม่บ้านสิบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยแม่บ้านสิได้ขอไปก่อนพ่อบ้านมาเนี่ยเออบ่กินเลยกินทั้งน้ำตองน้ำตา
โอ้กินกับวาซาบินี่คักขนาดทุกคน
อืม
มาอีกคำหนึ่ง
คำสุดท้ายเด้ออืม
จิตใจแห้งครับวาซาบินี่อืมเบิร์ดทุกคนวาซาบิเกลี้ยงแต๊บเลยมาคำสุดท้าย
อืม
อืมสุดยอดเลย
อืมอืมอืม
ขึ้นสมองอ่ะทุกคนแซ่บอีกคาบหนึ่งมื้อนี่นวดมือก็ยังมันหลายบทพี่น้องกินบ่เบิดกุ้งก็ยังหน่อยนึงสองสามตัวอ่ะ
บ๊ายบาย
พี่น้องเอ้ยกินน้ำซ้ำลั่นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะทุกคนสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เอ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสองคนก็สิลาเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ
สบายดีบ๊ายบาย
สำบายดี บาย